เศษมาก็เลยอยากให้พี่น้องได้พ้อได้ทักทายเพิ่น พักหลังๆ นี่เพิ่นติดภารกิจ เพิ่นบ่ค่อยได้เข้ามาพ้อกัน ช่วงก่อนนี่ก็ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนำกันเรื่อยอยู่ เดี๋ยวนี้หนาวพี่น้อง อยู่บึงกาฬ หนาวอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ ผู้อื่นเขาบ่หนาวจักคนดอก พี่ใหญ่ว่าหนาวอยู่ผู้เดียว
แสดงว่าเจ้าไข้บ่
บ่
<laughs>
ข้อยอยากอายเสื้อแดงข้อย
อ๋อ
เออ มันลาย จักหน่อยก็สิมีพี่น้องเฮาเข้ามา เดี๋ยวขอเข้าไปกดแชทสดก่อน ป๊าบ แชทสด ระบบแชทสด ตึ๊บ
เอาซอยมันไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็มา
มันคือเป็นตลก
แล้วก็น้ำเตือนว่าข่อยไลฟ์สดบ่ นั่นเด้
เด้ เออ
เปิดเข้าไปเบิ่งไหม เปิดเข้าไปเบิ่งไหม เจ้าต้องเบิ่งเด้ บ่เบิ่งบ่ได้
เอ้า อันจังซี่ละบ่
เออ เอาออก ออก
ออกสิ
ซื้อเขามากินนี้แม่นบ่ มันเบา ซื้อเขามากินนี้
วันนี้ก็ทักทายสวัสดีนะครับ ตอนนี้จักโมงแล้ว ก็ 5 โมงแลงแล้วเนาะ
โอ้ย 6 แล้วค่ะ
6 โมงแลงแล้วบ่
6 ครึ่งแล้ว
โอ้
พอดีกำลังสนแลงสนงายล่ะ
นาฬิกานาฬิโมงบ่มี นี่นะครับ นี่แม่ของบ้านดอนแคน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็มีผู้มาเบิ่งย้อนหลังดอก
สวัสดีค่ะ
เอ้า เข้ามาแล้วหนึ่งคน คือสิแม่นเจ้าของบ่ คือผู้ใด
สิแม่นตัว
เอ้า บ่แม่นเจ้าบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง
ผู้ใดน้อมา เห็นบ่พี่น้อง
ถึงว่าหั่นแหละโอ้ย
แม่ของ
ใส่เสื้อแดงคือกันตัวนี้เฮาแม่ มันปานนัดกันมาตัวนี้
ปานนัดกันมา เดี๋ยวใส่ปิดไว้ก่อน
เนาะ
นี่เขาสิว่ามานำกัน
โอ้ย แกออกรถอะข่อย เป็นอุณห
เป็นไงก่อนพ่อใหญ่เหี่ยว
ฮะ
ฮะ พ่อใหญ่เหี่ยวไปกรีดยางมามื้อนี้
พ่อใหญ่เหี่ยวไปจกยางมื้อนี้
ติ แล้วบ่ได้ลงคลิปจ่อยว่าติ
บัว งัวหลอกงอกเล็กแงกอยู่หั่นน่ะ
เอ้า ทักทายเพิ่นแหน่หั่น 76 คนล่ะ
เอ้า คือคราวเดียวหนึ่ง
เออ ทักทายสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายคองบ้านดอนแคน
ยายคองบ้านดอนแคน
อ๋อ ยูทูบเนาะนี่เนาะ
แม่น ยูทูบ อ๋อ แล้วแต่จังซี่ล่ะ คนเฮาอายุหลายมาแล้วก็
บ่แม่น
จำชื่อเจ้าของบ่ได้
เออ บ่แม่น ข่อยบ่เคย อันนี้ข่อยก็ขึ้นครั้งแรกเนาะ คนนี่ครั้งแรกนี่มันก็สิเป็นกึกกึกกักกักจังซี่เบิดนั่นล่ะ บ่ ทุกอย่าง
บ่แม่น หมู่เจ้าเฒ่าแล้ว หมู่เจ้าเอิ้นกันแต่เฒ่าเฒ่า หมู่เจ้าเลยลืมชื่อเจ้าของ
โอ้
เจ้าเอิ้นพ่อใหญ่เหี่ยวว่าจั่งใด เฒ่า
พ่อใหญ่เหี่ยวเด้อ ข่อยบ่เอิ้นเฒ่าจักเทื่อเด้ ติ พ่อใหญ่เหี่ยว ข่อยย้านข่อยลืมชื่อ
บ่ พ่อใหญ่เหี่ยว พ่อใหญ่เหี่ยวเอิ้นเจ้าว่าจั่งใด
ยาย
นั่น โอ้ เจ้าสิชื่อยายเด้อบัดนี้ ต่อไป
ยาย ว่าซั่น นี่แต่ยาย แต่ข่อยหั้นเอิ้นชื่อลาวตลอดอยู่ ข่อยย้านข่อยอันหลง
เอ้า แม่คอง เจ้าคือหน้าขึ้นกล้องเพชรป่วยรวยแท้ว่าซุมื้อนี้
เอ้า ป๊าด ข่อยไคแน่อยู่เด้
ธรรมดาเด้อเนาะ
ข่อยไคแน่อยู่เด้
เราคนผู้ไคตอน ข่อย แต่ว่าเจ้าบ่ขาว
โอ้ย ลูกสาวข่อยก็ผู้งามเนาะ
เออ มันงามได้ไผล่ะลูกสาว
ได้แม่นั่นแหล้วเนาะ
แม่นบ่
สาวกุหลาบงามได้แม่เด้
เอ้ย บ่งามได้พ่อใหญ่เหี่ยวติเนาะ
โว้ย ได้พ่อใหญ่เหี่ยวบ่ได้ค่าดองดอก
เอ้ย
ได้แม่มันผิด
สรุปแล้วงานแต่งเดือน 4 นี่ตัวนี้งานแต่ง
เออ
งานแต่งสาวกุหลาบ
ได้แม่มันเนาะ จั่งผู้งามคือแม่เนาะ
งานแต่ง
คือแม่ได้งาม งามได้ลูกบ่
จักแล้ว โอ้ มีคนกดหัวใจพร้อม
เออ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนาะ
คนต่างประเทศว่าซั่น
เออ
แม่น
บ่ต้อง อัน มันก็สิเป็นเทคนิคการเว้าการจาตั๊ว อันใดแม่น แม่น
สรุปค่าดองกันหลายปานใดล่ะ งานแต่งสาวกุหลาบ
ค่าดองนี่ เอ้า บ่แม่นเป็นแม่ใหญ่จงบ่ เป็นผู้ใหญ่เว้าซอยกันน่ะ
โอ้ย ก็อย่าไปเอาของเขาแพงหลาย เขาไปเฮ็ดนาซอยตั้งว่าเป็นปีเนาะ
โอ้ ข้อยก็สิลิโตนซาดอยู่หั่นล่ะ เบิ่งก่อนว่าเขามีน้อยมีหลายส่ำใด
อันนี้พี่น้องหลายคนก็สิสงสัย เฮาเว้าถึงเรื่องอันบ้านดอนแคนเด้อนี่
แม่น อันลูกสาวสิอันแต่งงานเนาะ
ลูกสาวแม่คองลาวสิแต่งงาน สาวกุหลาบสิแต่งงานกับบ่าว
แต่งงาน
กับบ่าวแคนเด้อเนาะ
บ่าวแคน บ่าวแคน
บ่าวแคนนั่นล่ะ
มันมาตบกกหูข่อยก็สิได้คิดราคามันอยู่ตั๊ว
เออ ตบกกหูตั๊ว ไปแอบไปจอบฟังเขาเนาะ
<laughs>
เพิ่นไปจอบลูกสาวเล่นนั่น เล่นว่าว เพิ่นไปจอบฟังเอาหูไปแนบฝาเก็บกล่อง
เขาตบยุงดอก เขาบ่ได้ตั้งใจสิตี
เสียงคอกแคกคอกแคก เขาก็ทำท่าตบยุงเอาซะ หูอื้ออยู่ 3 มื้อ พ่อใหญ่เหี่ยวปล่อยเอาว่าซั่น
โวกโวกเก๊กเวกนางเอ้ยเนาะ ปืนนี่ลั่น สิลั่นใส่เจ้าของอะเนาะ
เออ
คาแรคเตอร์ของอันแม่คองก็สิประมาณ
สลอเซเลียแหม
เออ ฮู้จักเรื่องของไปเบิด
ไป ฮู้จักเรื่องของผู้นั้นเรื่องของผู้นี้ คุ้มนั่นเป็นจั่งใด คุ้มนี่เป็นจั่งใด
แม่น
ลาวก็สิรู้เบิดไปยาย ครับ อันนี้หั่น
ยายคองรู้เบิด
คาแรคเตอร์ ส่วนคาแรคเตอร์ของข่อย
เปลี่ยนชื่อเฟซเป็นคองรู้เบิด
คาแรคเตอร์ข่อยก็เว้าแต่พื้นเมีย
เออ
เกิดเป็นมื้อเว้นมันก็เว้าแต่ให้เมีย มื้อนี้ก็เว้าให้ลาวอยู่เด้
บ่ จะว่าจั่งใดให้ลาวอีก
เอ้า ข่อยซื้อเสื้อมาให้
เออ
ข่อยซื้อเสื้อมาให้แล้วจ่มให้ข่อยว่าข่อยซื้อมาตัวน้อยว่าซั่น
เอ้า
เอ้า มึงซื้อมาตัวน้อยแท้บ่เบิ่งติ ซั่น บ่มื่นหูมื่นตาติ ใส่เมียเจ้าของพะนะ
เออ
ว่าให้ข่อย
เออ
หรือว่ามึงซื้อมาให้กิ๊กให้กักบ่ มึงหยิบถุงมาผิดติ หึ มึงนอกใจกูติ มึงเปลี่ยนไปติ ว่าซั่น ลาวว่า
เออ
ข่อยก็สวนคืนแล้ว
ว่าจั่งใดบัด
ข่อยบ่ได้เปลี่ยนไปแล้ว เจ้าหั่นน่ะเปลี่ยนไป ไข่อึงลึงอยู่ ว่าจั่งซี้
<laughs> เจ้าหั่นน่ะเปลี่ยนไป ปกติข่อยเคยซื้อไซส์นี่
เออ ข่อยก็เคยซื้อไซส์ M ไซส์ S มาให้ เออ
เจ้ามาเปลี่ยนไซส์
แม่น
เจ้ามาเปลี่ยนไซส์ข่อยเลยหลบบ่ทัน
แล้ววันดีคืนดีมาก็ ลาวก็กินหลาย ลาวก็ผู้ใหญ่
เออ
ข่อยก็บ่ค่อยได้ซื้อ โดนๆ ข่อยก็ ตะกี้ข่อยก็ซื้อให้ก็ไซส์ S ไซส์ M แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวนี้ พอเดี๋ยวนี้เฒ่ามาแล้ว ลาวก็ไซส์ใดแล้วข่อยก็บ่รู้เนาะ ข่อยก็เลย
แต่กี้นั่นก็แต่สมัยเอากันใหม่ๆ กับแม่เหี่ยว เกียร์ข้ามน้ำข้ามในได้
เออ
เกียร์ไปตึกสะดุ้งเนาะ
เออ
ก็ย้านปีงได้ เกียร์ขึ้นไปง่อยต่อปั๊บโลด
เออ
บัดซุมื้อนี้หั่นขาเดียวก็ยกบ่ขึ้น
เออ
ข่อยก็เปลี่ยนแปลงหลายอยู่
นั่นแหล้ว มันเป็นจั่งซั้นแหล้ว จากคนที่อัน ข้อยก็
น่าฮัก น่าฮักตะกี้
น่าฮัก ผู้น้อยๆ บางๆ
ขาว
ขาวๆ เว้าน้อยๆ ขี้อาย แม่นบ่ กลายเป็นคนน่าฮัก ผู้ใหญ่ เว้าหลาย ด่าเก่ง คันอยู่กันโดนไป เออ มันเป็น
เพราะว่ามันก็ กว่าสิเก่งนี่ก็เก่งย้อนผัวเด้
เอ้า จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น
เอ้า ผัวพาเก่งได้จั่งเก่ง
ติ
เอ้า ทุกอย่าง ประสบการณ์ทุกอย่างนี่ผัวสอน
เอ้า
ผัวสอนให้ฮู้จักว่า อัน ผัวบ่เฮ็ดก็ได้บอกผัวเฮ็ดแม่นบ่ ก็ได้เว้าดู
เออ ได้เว้าดู
เออ เฮ็ดบ่ถืกตา เมียก็เลยได้จ่มให้ ก็เลยได้จ่มดู โอ้ย เอาไปมาก็เลยติดนิสัยเห็นไหม
บ่แม่นดอก เฮ็ดถืกตาจั่งใด กำขี้ดินหว่านใส่ซั่นแหล้วจั่งสิถืกตา
โอ้ย เฮ็ดอีหยังก็บ่คือบ่ควรนั่นแหล้ว
บ่ บ่แม่นดอก มันก็ตั้งอยากจ่มซื่อๆ ล่ะ แม่ญิงนี่ ข้อยบ่เชื่อดอกว่าเป็นนำผัว ห่าลางเทื่ออัน
โอ้ย
เอาจั่งขับรถไปนำกันนี่แม่นบ่ เออ เจ้าคือบ่เลี้ยวซอยนี่ มันมี มันอันบ้านข้อย มันเป็นซอยคือใยแมงมุมนี่เนาะ เป็นหยังเจ้าคือบ่เลี้ยวซอยนี่ เอ้า ข้อยสิไปเลี้ยวซอยหน้า บ่ เจ้าเป็นหยังคือบ่เลี้ยวซอยนี่ ฮ้ายข้อย ข้อยว่าสิเลี้ยวซอยนี่ ซอยใดก็เป็นหยัง พวงมาลัยอยู่นำกูแหม ข้อยว่า
เออ
เออ เครียดบาดนี้ เครียดไปฮอดเถียงแล้วบ่หาข้าวหาน้ำสู่กิน เครียดมาแล้วบ่เฮ็ดแนวกินเด้
บ่จักแยกแยะ
บ่ แม่คอง แม่คองเฮ็ดบ่ เครียดมาเฮ็ดแนวกินบ่
บ่แล้ว ย่านมันเค็มเนาะ
นั่น มันเป็นจั่งซั้นแหละหมู่เจ้า เงินก็บ่ให้
ไปเฮ็ดแนวกินเนี่ย เอาทั้งเฮ็ดทั้งจ่มนี่ ซิดลงใส่บ่ลืมคาวบ่นี้ น้ำปลาปลาแดกก็ได้ มันสิเค็มกินบ่ได้
โอ้ย ก็ทำหน้าที่แหน่ สิเครียดสิจ่ม
งก
บัดทีนี้อันแต่ละมื้อแต่ละเว็นให้เงินผัวมื้อละจักบาทบัดนี้ บ่ให้
แล้วแต่ระยะทางที่ไปไกล
คันอยู่เฮือนนำกัน เอา คันอยู่เฮือนนำกัน
คันอยู่เฮือนนำกันบ่ให้จักบาทแล้ว
บ่ให้จักบาท
บ่
แนวกินบ่เฮ็ด แล้วใส่หมู่ข่อยไปกินไส ไปขอเขาวัดบ่กิน
บ่แล้ว ก็จกกินโลดแล้ว อยู่ในติ๊บแหมจ้ำหยังก็จ้ำตั๊ว
กินข้าวใน กินข้าวในดอก
เออ
โอ้ย
จี่ข้าว ทาอิหยังก็โรยเกลือก็ได้เด้ล่ะ
นั่นแหล้ว นั่นล่ะ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
ช่วงระยะที่เมียเครียดน่ะ กินหยังก็กินไปก่อน
ห้ามไปกินข้างนอกเด็ดขาด
ออกไปกินข้างนอกแฮงผิดหลาย
ผิดหลาย บัดทีนี้คันเห็นเฮา อันเห็นผัวกินข้าวโรยเกลือลิโตน
สะใจ
เอ้า
ต้องเฮ็ดให้เขาสะใจซะก่อน แล้วเขาสิลิโตนทีหลัง
โอ้ย เนาะ
เข้าใจอยู่บ่ ความรู้สึกของแม่ญิงคือชนะ
น่ะ เห็นบ่
เข้าใจปะ
โอ้ แสดงว่า
เขารู้สึกชนะ
ก็สิเหลียวเบิ่งจังซี่แหละ แล้ว
ฮะ
จี้เขาจี้ จำแหน่มัน
เด้ บ่โดนบ่เกิน 1 ชั่วโมงเขาสิย่างมา เป็นแนวกินแซ่บๆ มาวางให้
โอ้ เป็นจั่งซั้น
นั่นล่ะ
หมู่เจ้าโรคจิตตันซุมแม่ญิง พากันโรคจิต เห็นหมู่ข่อยทุกข์อกทุกข์ใจ มีความสุขใจดี โอ้ยเนาะ แล้วบัดนี้เวลาเถียงกันง้อกันนี่ อิหยังเกาะ ให้จำไว้เด้อ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนั่นบ่ ว่าข่อยนี่บ่มีมื้อผิดติ
ข่อยถืกตลอด
เขาไปเอากระทะมาเด้
เออ
เออ เฒ่าอันนี้ นี่ ข่อยขอโทษหลายๆ เด้อติ เออ ไปเว้าดู เว้าดูเจ้า
เฒ่านี่ข่อยขอโทษหลายๆ เด้อ ที่ผ่านมาน่ะ
นั่น คิดได้แล้วมันเถาะ
ที่ผ่านมาน่ะ ข่อยก็ฮู้อยู่ว่าข่อยเว้าผิด
เออ
ข่อยก็ขอโทษเจ้าหลายๆ
นั่นเด้ เพิ่นที่ตวนเพิ่นก็คิดได้
นั่นแหละ
แล้วบัดนี้จั่งใดต่อบัด
บัดนี้ก็ เออ บ่เป็นหยังดอก คันคิดได้ก็เซาซะ
โอ้ แม่นตั๊ว
เซาอีหยังบัดนี้ เซาอีหยังบัดนี้
เออ
เอ้า กะตีกูอยู่ปั้วปั้วอยู่ในมื้อใดก็ได้ว่าซั่น แม่นเกลียดมากว่าซั่น
เออ เออ
กูบ่ได้ตีมึงจักเทื่อได้หรอว่าซั่น
เออ ผิดกันต่อจ้อย
ผิดกันต่อซ้ำ
เฮ้ย
กับพี่น้องมายืมเงินบ่บอกเมีย
เออ
อันกับพี่น้องทางเจ้าของนี่ล่ะ บ่แม่นพี่น้องทางผัวดอก
เออ
แต่ว่ามายืม
นั่น
มายืมแล้วบัดทีนี้ก็บ่เว้าสู่ฟังว่าพี่น้องคือกันก็ให้ไปโลดแล้ว ลิโตนเขาว่าซั่นผัวว่า
เออ
บัดเมียละว่า อันให้เขายืมคือบ่คุยบ่บอกเขาแน่ แต่พี่น้องมึงมายืมกูก็ยังบ่เว้า
เออ เออ
เพิ่นว่า
เออ
เป็นหยังเขามายืม เขามาหามาอาศัยไผเพิ่งคือสิบ่ได้พี่น้องว่าอาศัยกันสิอาศัยไผ
เออ เออ
นั่นเด้ ไปมาก็ผิดกันตัวบัดนี้ผิดกันย้อนพี่น้องมายืมเงิน
ผิดกัน นี่ล่ะสาเหตุการผิดกันมันมีหลาย
เออ
เออ มันมีหลาย หางเทื่อก็ หางเทื่อความเว้าบ่เป็นตาเครียดก็เครียดเด้
แม่น
คือเมียข่อยคือกัน ภาษาอันมื้อนั้นเนาะ ข่อยอันตื่นไปนาสวยก็ฮ้ายข่อย จ่มแต่เดิกๆ ด่าข่อยเป็นชั่วโมง บ่ซ้ำความเก่าจักเทื่อ
เออ
ข่อยใจฮ้ายข่อยเว้าคืนความเดียวเครียดแฮงว่าซั่นเนาะ
เออเจ้าว่าจั่งใด
ข่อยว่า จะแม่นเว้าเป็นเนาะ เว้าเก่งคักเก่งแน่ เฮ้ย อีอึ่งกินหมูกระทะ
เออ
ข่อยเว้าส่ำนี้ล่ะ คำเดียวเท่านั้นล่ะ เป็นหยังที่เวลาด่าข่อยเป็นชั่วโมง คือบ่เป็นหยัง พอข่อยเว้าคืนคำเดียวคือเครียดแฮงแท้ มันผิดหม้องใด อึ่งเป็นกินหมูกระทะมันเป็นตาฮักกะดอกแม่นบ่ มันก็สิกินมื้อตาอึ่งก็เป็นตาฮักติแม่นบ่ล่ะ
ปีนกับคู่เนาะ
เนี่ย ผู้ใดอันมาแล้วคอมเมนต์
ทางไหนคะ
คุณแซมนาง โอ้ มาจากไอ้พม่าคือ
โอ้ว่ะ
เพิ่นสิฟังไทยออกจั่งใดพุ่นเนาะ เอ้า
แม่นบ่
ครับ ก็มี เอฟซีทั่วต่างๆ มากมาย ขอบคุณหลายๆ
เออ
อีกสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้ผิดกันก็คือ ส่วนหลายนี่เมียสิบ่ค่อยยอมใด เมียนี่สิต้องถืกเสมอ
ยิงอย่างเดียวเนาะ เล็งเป้ายิงอย่างเดียว
ต้องถืกเสมอ บ่มีมื้อผิด แล้วก็ต้องเป็นที่หนึ่ง แม่นบ่
<laughs>
เออ บ่ว่าสิเรื่องใดก็ตาม บ่ว่าสิผิดปานใดก็ตาม ให้ฮู้ไว้ว่าเมียนี่บ่มีมื้อผิด
ถูกเสมอ
เออ บ่มีทางผิด ที่ถืกเสมอ นี่ล่ะมันเป็นซั่น เอาไปเอามาผู้ชายก็เลยถืกอยู่ปานใดก็เลยยอม เพราะว่าหยัง เครียดให้เขาก็บ่ได้โดนดอก ผู้ชายหั่นน่ะ
เออ
ถึงหัวเทิงมันสิผิดกันปานใดก็ตาม หัวใต้มันก็บ่ได้ผิดนำ
แม่น
ฮอดยามก็ได้ง้อเขาคือเก่า เออ หัวใต้มันบ่ยอมบ่ผิดกัน
ผิดน่ะเจ้าพยายามอย่าผิดยามมื้อแลง ผิดกันกับเมียนั่น
โอ้ย ผิดกันมันก็บ่เลือกเวล่ำเวลาล่ะเนาะ
ผิดยามมื้อแลงนี่เจ้าเสียหลายอย่างเด้ เสียหายหลายอย่าง ข้าวแลงก็บ่ได้กิน
บ่ได้กินข้าวแลง
บ่อนนอนก็บ่ได้นอน
บ่อนนอนก็บ่ได้นอน นอนนอกเฮือน
แม่นยุงกัดบัดนี้
ยุงก็กัด
เจ้าสิเป็นไข้เลือดออกอีก ผลเสียตามมาหลาย
ผิดกันยามใดติ ข่อยล็อกมันไว้ในห้อง ข่อยนอนข้างนอก สมหน้ามันบ่ไปไสบ่ได้ ข่อยล็อกไว้
โอ้
เออ สูตรข่อย ใส่สูตรล็อกไปเลย ตายคาในหั่นโลด
แต่ว่าก็ดีเด้ เราบ่ได้ไปทางใด
เบิ่งดูแม่คอง เบิ่งทางนั้น บ่าวเป่ากับชายเอ็นกำลังกางหนังกลางแปลง
โอ้ กำลังสิฉายหนังกลางแปลง
ทางนั้นกำลังสิฉายหนังกลางแปลงพี่น้อง ซุมแซวกันยามแลง
ย้อนยุคอันไปสมัยแต่หนังขายยา
หนังขายยา สิเฮ็ดหนังขายยากัน สิเฮ็ดย้อนยุค
ขายยา เออ อิหยังชาลีบ่แต่กี้
เออ หนังขายยาแล้วก็พากย์เอาเนาะ
หนังขายยา เออ พากย์เอานะ อันบ่ไปเบิ่งหนัง ยายคองไปเบิ่งหนัง มันบ่ได้เบิ่งอัน เบิ่งหนัง ได้เบิ่งผู้พากย์เด้ แม่น ยามเขาเจ้าขี่ม้าทาง
เออ เฮ็ดเอา เคาะเอา
เฮ็ดอัน เฮ็ดจอปาก
เออ เก่งอีหลีเด้
แต่ยามมัน เพิ่นเฮ็ดอีหยังวะ อันหยังวะ ยามไห้บ่ อันหนึ่งเฮาก็เบิ่งเนาะ
แม่น
ยามเขาเจ้าไห้
ไห้นี่ว่ายาก เวลาถ้าเฮาสิแสดงนี่ไห้ว่ายาก หัวก็ยากเด้
เออ หัวก็ยาก
สำหรับข่อยนี่หัวยาก ข่อยฮิโน่โจมนี่ว่าข่อยหัวบ่คือ <laughs> ตอนนั้นหัวสิหัวได้ แต่ว่าเฮาไปอัน เวลาเฮาไปพากย์น่ะ เฮาสิหัวนั่นยาก
ก็คือมันต้องเอาตัวเจ้าของเข้าไปอยู่ในบทนั้น
เออ
ให้เฮาเป็นคนผู้นั้น เฮาจั่งสิไปได้เด้
แม่น อันนี้ก็คือ
เฮาสิมาอ่านว่า เออ ไปต้องเว้าไปตามบทนี่บ่ได้
ก็คือเทคนิคการพากย์เสียงก็คือเฮาต้องเข้าไปในบทให้มันได้เนาะ
ให้เฮาว่าเป็น เฮาเป็นคนผู้นั้นจั่งซี้นะ
แม่น นั่นล่ะ เอ้า มื้อนี้แม่คองเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามนะครับเออ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ นะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบายครับผม ครับ เอ้า
บ๊ายบาย
จั่งใดก็ทักทายเยี่ยมยาม คิดฮอดคิดถึงกันเด้อนะครับ ฝากช่อง เออ ฝากช่องแม่คองนำแน่นะครับ
จ้า
ยายคองบ้านดอนแคนนะครับ ช่องทางยูทูบ
แม่คองบ้านดอนแคน
แม่คองบ้านดอนแคนนะครับ
แม่คองบ้านดอนแคน
เอา
แม่สาวกุหลาบ
แม่เป็นแม่สาวกุหลาบนะครับ บ่รู้ว่าแฟนๆ ในนี่สิเป็นอัน เป็นแฟนสมิงไพรบ่นะครับ ก็สิคือหรือสิเป็นแฟนผัวเมียเดอะซีรีส์
เออ <laughs> เป็นทั้งสองหั่นล่ะ
ครับ
เนาะ จั่งฮู้จักกัน โอเค
มื้อนี้ก็จักหน่อยก็จะได้เข้าไปเฮ็ดไกด์เสียง อย่าลืมเข้าไป
อ๋อ เอ้า
แต่ว่าในยูทูบ
มื้อนี้เพิ่นสิปล่อยแล้วบ่แม่นบ่หรือจั่งใด
ปล่อยแล้ว มันปล่อยตั้งแต่ในกลุ่ม ปล่อยตั้งแต่ในกลุ่ม
อ๋อ ปล่อยในกลุ่ม
ครับ ในสาธารณะต้องรอเสาร์หน้าเด้อครับ
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยู่ในกลุ่มสมิงไพรเดอะซีรีส์
ก็
ก็ลงตอน 3 นะครับ ส่วนที่ผู้ใดที่ว่าสมัครในกลุ่มบ่เป็นนะครับ แนะนำง่ายๆ นะครับ ทางเฟซบุ๊กนี่ก็สิเป็นกลุ่ม ซึ่ง จริงๆ แล้วอยากแนะนำให้เข้าไปในยูทูบง่ายกว่านะครับ ก็คือเติมเงินเข้าไปในโทรศัพท์นะครับ เติมเงินเข้าไปในโทรศัพท์ประมาณ 200 เนาะ แล้วก็กดนะครับ ข้างล่างตัว S นะครับ ข้างล่างขวามือในช่องพญาฮิโนเด้อนะครับ แล้วก็กดเข้าไปทำตามขั้นตอน เดี๋ยวเขาสิตัดเงินในระบบให้เฮาเองง่ายกว่า เดือนหน้าเฮาก็เติมเงินเข้าไปอีกนะครับ เฮาก็สมัครอีกนะครับ เฮ็ดแบบนั้นสิดีกว่า หนึ่ง มันดีหม่องใด ดีหม่องที่ว่าเฮาบ่ต้องไปผูกบัญชี เฮาบ่ต้องไปโอน บ่ต้องไปทำธุรกรรมทางการเงินอีหยัง เพียงแต่เฮาเติมเงินเข้าไป ผู้ใดใช้ทรูก็เติมทรู ผู้ใดใช้วันทูคอลก็เติมวันทูคอลนะครับ ผู้ใดใช้ดีแทคก็เติมดีแทคนะครับ แล้วก็กดเข้าไปหม่องตัว S แล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนของมัน ก็เข้าไปในเป็นสมาชิก VIP ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือคำแนะนำเนาะนะครับ เอา
ไป เฮาไปเบิ่งหนังกลางแปลง
ครับ
กำลัง
เดี๋ยวข่อยเว้ากับพี่น้องจักหน่อยก่อน
จ้ะ จ้ะ นะครับ โอเค
โอเค ขอบคุณแม่คองนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับผม ค่ะ ครับ
สิว่าบ่เฮ็ดหน้าที่ สิมาเฮ็ดหน้าที่ซะว่า
ประมาณวันที่ 13 นะครับ ยายว่าก็จะกลับอุดรนะครับ มีภารกิจว่าสิไปกู้มันนะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามเบิ่งแยงกันนำไปฮอดป่ามันนำเนี่ย <laughs> ก็สิไปถ่ายคลิปป่ามันบัดนี้ ก็สิเฮ็ดคือเก่านะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็จั่งสิมาทำงานต่อนะครับ เฮ็ดทางงานทางเสียง มาฝึกงาน มาฝึกฝนการเฮ็ดคอนเทนต์แหน่นะครับ การเรียบเรียงแหน่นะครับ จากพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ ก็ตอนนี้มาได้ 2 เดือนแล้ว ก็ยัง มันเป็นศาสตร์ที่มันใหญ่พี่น้อง มันเป็นศาสตร์ที่มันใหญ่ เป็นเรื่องที่กว้างมาก งานเรียบเรียงนี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาเรียนเป็นปีนะครับ ตัวสิเป็น ที่แรกนึกว่ามันเฮ็ดง่ายๆ พอเข้ามาเบิ่งแล้ว โอ้ รายละเอียดมันหลายนะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งละครสมิงไพรก็สิฮู้ว่ามันอลังการอีหลีนะครับ เบื้องหลังนี่ก็คือต้องครบอีหลี ความรู้ความสามารถต้องครบอีหลีนะครับ ต้องเป็นฝีมือระดับชั้นครูเลยนะครับ ขนาดนั้นนะ อันนี้คันจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อนะครับ ส่วนยายว่าก็รับบทยายแหวงเนาะนะครับ เอา มื้อนี้ก็มาทักทาย มาคิดฮอดคิดถึงกัน หวังว่านะครับ ทุกคนนี่สิอยู่ดีมีแฮง กินแซ่บนอนหลับ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ สำหรับแม่ญิงนี่ก็ขออวยพรให้ผัวนี่ขอเงินหน่อยๆ <laughs> สำหรับผู้ชายก็ขอให้อวยพรให้เมียน่ะ ให้เงินไปเฮ็ดงานหลายๆ <laughs> ก็สิส่ำนั้นตั๊ว แม่นบ่ สำหรับแม่ญิงนี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็ให้ผัวว่านอนสอนง่าย ฮักลูกฮักเมีย ถ้าเป็นผู้ชายก็ให้ได้เมียบ่ว่าบ่จ่ม ก็เป็นที่สุดของครอบครัวแล้ว เอ้า เดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังสิกางหนังกลางแปลงกัน เดี๋ยวยายว่าสิไปแจมกัน <laughs> ครับ สำหรับมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาชมในไลฟ์ยายว่านะครับ เอา ส่ำนี้ซะก่อน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ